เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Toyota Corolla รถสวยสภาพดีราคามอไซค์ครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเองไปขับใช้งานครับเที่ยวครับเดินทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารครบนะครับภาษีหกแปด ห้องเครื่องก็สวยๆแห้งๆครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบปกติเลยครับใช้งานได้เลยครับ ขับดีวิ่งดี ราคาเบาๆไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนรถก็ยังสวย เลขเครื่องตรงทุกอย่างครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบช่วงล่างแน่น พร้อมใช้พร้อมโอนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายใน สะอาดนะครับ เบาะคนขับมีแตกตะเข็บบ้างนอกนั้นสมบูรณ์ไม่ขาดมีแค่เบาะคนขับครับ แอร์เย็นฉ่ำๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวครับบอดี้ดีไม่มีผุ ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยแบตก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ